ครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่โรงแรมอะไรนะอาจารย์ปิง
สวัสดีครับผม สยามแกรนด์
สยามแกรนด์อุดรธานีวันนี้เรามาติดตั้งครับ
อุดรธานี
ระบบอันนี้เราอย่างกันเนี่ยระบบยังคงกัน
ระบบไลน์
ระบบไลน์ครับเนี่ย6ตัวนี้ครับเราใช้ระบบไลน์ควบคุมครับ เพื่อลดจุด output ออกให้น้อยที่สุดครับผมระบบไลน์ เราดูหน้ากันครับด้านหน้ากันไม่มีอะไรบ้าง อันนี้ก็ติดตั้งประมาณ 70% แล้วครับตอนนี้ครับผม พวกนี้ต้องยาวต่อ ด้านข้างก็จะมี12นิ้วครับผมเอกซาวนะครับ ข้างละ2ครับผม ครับห้องนี้จะใช้2อย่างหนึ่งคือ สัมมนา2กินเลี้ยงครับมีดนตรีด้วยครับผมมันก็เลยเป็นโจทย์ยากนิดหนึ่งในการทำงานครับผม ชุดนี้ก็จะคุมพวกเล่นสดบนเวทีครับผมเล่นสดคาราโอเกะบนเวทีครับ นี่ตู้ sub ครับต่อมาตู้ sub ครับ4ใบครับอยู่ด้านล่างครับผม ครับตู้ sub ที่ตั้งนี้เพราะว่าลดจุด phase ลงมาเยอะอันหน่วยเฮียปิงครับ
ครับผม
ลดจุด phase ครับผมถ้าสองข้างรับรองหลุมอากาศเยอะแน่นอนครับ เราเลยเอาไว้ด้านล่างตรงกลางครับเพื่อกระจาย phase ไม่ให้มัน phase กันหลายครับ เพราะว่าห้องไม่มีอะไร sub เลยครับดูครับฟ้าดิบๆครับผม ด้านข้างก็เป็นไม้ครับแค่พูดก็ก้องแล้วไม่ต้องอะไรมากมายครับผม ลำโพงด้านข้างแล้วก็ช่วยเวลาสัมมนาครับเวลาแบบพูดสัมมนาไม่ต้องเปิดชุดนี้เยอะครับผมเน้นตรงนี้สัมมนาครับผม ระบบชุดข้างเป็นระบบลายทั้งหมดนะครับใช้ลายปล่อยไปครับผม เพื่อหนึ่งคือลดสัญญาณ output จาก cross ครับผมสมมุติถ้าเราใช้ระบบธรรมดาครับ อย่างต่ำ cross ต้อง3ช่องใช่ไหมให้ปิงมาอยู่ข้างผมเสียปิงใช่ไหม
ครับผมครับผม
cross ต้อง3ช่อง power อีก3 channel ครับในการควบคุมชุดนั้น เราเลยทำเป็นระบบลายครับเพื่อการประหยัดต้นทุนลงมาครับผม เรามาดูระบบ power กัน power ก็ธรรมดาครับตามงบลูกค้าครับชุดนี้อยู่190,000ครับผมชุดนี้190,000ครบเซตจะเป็น2ห้องครับ mix ก็ธรรมดาครับ6ไมค์ธรรมดาครับ
16 ช่อง
16ช่องครับ16ช่อง ดูข้างล่างครับข้างล่างมาดูข้างล่าง ล่างก็มีปลั๊กโหลด1ครับปลั๊กโหลดนี่ได้แบล็ก1ตัวครับผมเพื่อควบคุมสัญญาณ1 2 3จะเป็นชุด PA บนเวทีครับ4ก็จะเป็นชุดอย่างก็เอาเป็นชุดอย่างก็ชุดลายครับ5ก็เป็นชุดข้างนอกมีห้องนอกอีกห้องหนึ่งนะครับผมกำลังติดตั้งอยู่เพราะว่าชุดนี้ก็เป็นควบคุมลายครับ
ชุดลาย
NP ตัวนี้ครับผมควบคุมลาย800ก็ขับแหลมกับมอนิเตอร์หน้าครับ1,800ก็ขับเสียงกลางครับซ้ายขวาครับผม2,400ขับเบสครับผมที่ใช้ power วัตต์สูงหนึ่งคือเราไม่ต้อง ใช้กำลัง power เยอะไม่ต้องเร่งมาเยอะครับมันก็ดังอัตโนมัติครับผมถ้า power เราดันโสตายก็ไม่ดัง มานี่เราตั้งเฟสเรียบร้อยแล้วเรามาฟังดูว่า
สุด
จุดแต่ละจุดเสียงจะเหมือนกันไหมครับผม
ผมต้องอยู่นี่ปะ
เอาพี่แหละพนาปิง แต่ปัญหาคือเพลงไม่รู้จะเปิดเพลงอะไรเปิดหมอลำมันคือว่าล่ะ
ต้อง
ถ้าเปิดเพลงพลังก็ติดลิขสิทธิ์ครับผมคือปัญหาครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้เขาก็เปิด
มา เรามาดู
เพลงอย่างที่ปกติลิขสิทธิ์แหละ
เส้นเฟสก่อนเส้นเฟส
เช่นเฟส
ว่าอยู่เป็นยังไงครับผมตอนนี้ เส้นเฟสต้องดูแล้วครับผมว่าก็ดังได้ เห็นนี่เห็นนี่ไหมมาใกล้ๆ มองตรงนี้มองนี้ ครับตัวนี้เป็นสีฟ้านี่จะเป็นไม้กลางนะครับสีฟ้าไม้กลางครับไม้กลางไม้กลางคือไม้ตัวนี้ครับไม้ตัวนี้ ไม้ตัวนี้ครับไม้กลางครับผมสีฟ้าไม้กลาง สีแดงครับสีแดงไม้ขอบนะครับ ขอเลขสีรถสีฟ้าหน่อยครับผม สีไม่เท่ากัน ครับสีแดงนี่เป็นไม้ขอบไม้ขอบด้วยไม้ขอบด้วยนะครับผม ครับนี่เรามาดูว่า ระยะจะเท่ากันไหม เฮ้ยยับไม้เฮ้ยไม้ขอบสุดแล้ว นี่เราจะขยับไม้ไปขอบสุดนะครับเพื่อดูว่า reference คือเสียงมันจะเท่ากันไหมครับตอนนี้ อยากไม้ขอบสุดแล้ว ลูกน้องหลายคนครับนั่งเล่น ครับสุดยอดครับลูกน้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยล้มครับล้มโอ้ย
เฮ้ยมันแพงนะเว้ยมันแพงนะเว้ย
นี่ครับผมมาดู สีแดงครับสีแดงคือตัวขอบตัวที่ขยับครับสีแดงนะครับ นี่ครับผม ต่างกันแค่นิดหน่อยครับขยับมาอีกขยับมาอีกแล้วขยับมาอีกแล้วขยับมาอีกนิดหนึ่งแล้ว อีกหน่อยนึงอีกแผ่นนึงก็เบี้ยงแผ่นนึงครับ ครับมาดู
มึงกลับ
นี่ครับ ถือว่าไปต่างกันเยอะครับอย่ามาใกล้ๆด้วยอย่ามาซื้อนี่ด้วย ลูกน้องครับก็ล้าวครับลูกน้องเป็นล้าวครับต้องพ่อล้าวพ่อไทยรู้ยังครับ ตุลยะครับขยับไปอีกครับขยับไปอีกนี่เราขยับไม้มาอยู่ขยับมานี่ขยับมานี่ ขยับมานี่เบิ้งลูกพี่เลยไหม พอโอ้ยกระจับสายได้คนน่ะเอ้ยเหตุงานเนาะ นี่ครับผม ก็ถือว่าห่างกันพอประมาณครับไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่มันจะกล้องถึงกล้องที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นกระจกทั้งหมดเชียร์ปิ้งครับเพลงเปิดที่เชียร์ปิ้ง
ข้างหลัง
เพลงอะไรก็ได้ที่มีลิขสิทธิ์ครับ กล้องทั้งหมดชุดหนึ่งอยู่ข้างนอกครับผมชุดนอกมาดูชุดนอกก่อน ชุดนอกยังไม่ดังนะครับจะดังพรุ่งนี้
เอกซาวโบราณได้ไหมครับ
ครับข้างนอกก็ จะมี power นี่หนึ่งตัวนะครับ power AB 800นี่หนึ่งตัวเพื่อคุมชุดนี้ครับ ชุดนี้จะใช้อยู่2งานครับ จะให้ดังพร้อมข้างในก็ได้แต่ต้องดังพร้อมกันครับ หรือจะใช้เฉพาะของมันเลยก็ได้ครับนี่คือโจทย์หนักอีกโจทย์หนึ่งที่เราต้องแก้ครับผมก็ใช้สัญญาณมาจาก cross ตัวนู้นครับสัญญาณจาก cross ยิงตรงครับมาหา mix อยู่นี่ครับผมยิงตรงมาหา mix อยู่นี่ครับผมเพื่อให้มันดังพร้อมกับข้างในครับ ถ้าลูกค้าวันไหนลูกค้าไม่ใช้แล้วก็ปิดช่องนั้นแล้วก็ใช้เฉพาะชุดนี้ได้เลยครับไม่เกี่ยวกับห้องในครับผม การวางแผนของลูกค้ามาอย่างนั้นแล้วก็จัดไปตามขอครับทำได้หมดครับผม ครับตัวนี้สัญญาณก็ดึงมาจาก cross ครับผม cross เราก็ต้องมาทำ delay จุดนี้กับจุดนู้นให้ดังเท่ากันให้ได้ครับผมนี่ก็โจทย์หนักอีกหนึ่งชุดครับผม โจทย์หนักอีกหนึ่งตัวครับ เฮียจิตกี่ทีแล้วเฮียจิตลูกลำเพิง ปกติเหรอมา เรามาฟังเพลงในห้องนี้ว่ามันจะขนาดไหนครับ แต่ก็อย่างกล้องนะครับผมนี่ก็กระจกนะครับนี่กระจก ครับ นั่นกระจกบดอันนี้ไม่ใช่แผ่นซับนะครับ นี่เป็นแผ่นเฟอร์นิเจอร์ครับ ไม้อัดล้วนๆครับผม <laughs> ไม่มีอะไรซับเสียงให้เลยครับงานนี้ ดิบๆ
เอา
ปิดเพลงน้อยนะ มีลิขสิทธิ์บนหนาครับเพลงกลัวจะมีลิขสิทธิ์แล้วครับผมโอ้ลักษณะเปิดไม่ได้ลิขสิทธิ์ ใช่ไหมครับผมเปิดเลนสดครับเปิดเลนสดครับผม
โอ้ เยี่ยสุดเลย
ก็เปิดเลนสดอีกหน่อยครับปิดก้อนปิดเพลงก่อน ตัวนี้คือปัญหาที่เราเปิดยากคือหนึ่งลิขสิทธิ์ครับผม ถ้าเปิดเพลงหมอลำในพื้นที่อย่างนี้มันก็เขาก็จะว่าอีกครับลิขสิทธิ์เปิดเอกซาวเพลงช้าก็ได้ครับผมเน้นเพลงช้าครับ
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
บลูครับยูทูบเด้โอ้ยขึ้นมาเลย
เปิดยูทูบมาเลยครับ
ยูทูบไม่ได้เลยครับผม
อะไรแห่เลยวะครับ
โอ้
โอ้มันซาโอ้ยนอนเสียเนาะ
ไม้แล้วก็ใช้ 2ตัวจุดนี้เป็นจุดไม้กลางครับไม่ใช่พี่ นี่จุดนี้จะเป็นจุดรวมเฟสครับผมรวมเฟสคือรวมเฟสไม่ทั้งเบสทั้งกลางทั้งแหลมครับทั้งตู้ข้างจะมารวมนี้ทั้งหมดครับผม ครับเพื่อให้มันดังพร้อมกันนะครับให้ดังพร้อมกันทั้งระบบไลน์ ทั้งระบบโน้นให้ดังพร้อมกันให้หมดครับตัวนี้ก็สมบูรณ์ดังพร้อมกันแล้วก็ใช้เวลามากพอสมควรคือ เส้นเฟสครับอย่างยากครับหาไม่เจอครับผม หาไม่เจอเลย
บอกไปก่อนบอกไปก่อน
เราต้องใช้ จิตวิทยาครับ <laughs> รวมด้วยงานนี้ เนี่ยแค่พูดก็กล้องแล้วครับผมไม่ต้องทำอะไรมากมายครับ มอนิเตอร์ก็เป็นตู้ธรรมดาครับเพราะว่าหนึ่งคือเราทำตามงบลูกค้าครับลูกค้ามีงบแค่นี้เราก็ทางจัดงบแค่นี้ครับผม ห้องนี้บทอยู่190,000นะครับสองห้องห้องนี้ห้องนอกครับแค่190,000เท่านั้นครับผมระบบดิจิตอลครับผม mix ก็มีหลายแบบครับลูกค้าเรียก mix อย่างนี้เราก็ต้อง จัดอนาล็อกให้เขาครับคือชุดนี้ห้องนี้มันกึ่งสัมมนากึ่งดนตรีสดครับผมมันก็เลย ยากในการทำระบบ2งบลูกค้าน้อยครับผม ก็เลยต้อง ทำให้ได้มันได้ทำมันได้2ห้องมันได้2ระบบครับให้ทำงานได้2แบบให้ได้ครับผม ตอนนี้เรากำลังทดสอบ